เนยอ๊บสี่สิบแปด ภูมิใจนำเสนอ
อันนี้มากินข้าวกับเพื่อนครับ ไม่มีนมให้จิ้ม
โอ้
หมายถึงไม่มีนม ไม่มีนม ปันเสียอาการนี้เลยอ่ะ มันทำหน้าอย่างเงี้ย ทำหน้าอย่างนี้ใส่อ่ะ
ฉันแพ้เธอทุกทาง โอ้มิวนี้
โอตาปะ
ของหนูก็ประยุกต์
ออกเสียงให้
กำลังจะพูดกำลังจะพูดอะไร
อย่างเงี้ย อันนี้มากินข้าวกับเพื่อนครับ นี่เพื่อนเคสครับ เพื่อนเคสนั่งดีๆค่ะ เพื่อนเพื่อนเนยครับ แล้วก็เพื่อนปันตัวเหลืองครับ แล้วก็เพื่อนวีครับ เนี่ยค่ะ
อยู่ด้วยกันนะ
ปิดค่ะปิด
อาโย
ไอ จะพูดว่าอะไรนะจะพูดว่าไอตัวแสบไอสุด เห็นพี่เป็นคนแบบนั้นเหรอคะ
เดี๋ยวนี้ดีค่ะ
เราไม่พูดอะไรบ้างอะไรเรา
ผมไม่เลยพูดหนูก็มีความสุข
เสียงเบาจัง สวัสดีค่ะ
เพิ่มเสียงไหม
มันมีอันนึงที่พี่ดูอะมันเหมือนเขาแกล้งแฟนคลับแบบว่า
เออใช่ใช่ใช่
เออ น่าจะเปิดมาแบบนั้นน่ะ
โดนด่านะแอปอะ หาเรื่องให้แอปตลอด
เออทำไมเขาบอกเสียงเบาอะต่อหูฟังอยู่เปล่า อ๋อใช่ต่อ
ตั้งแต่ที่พูดไปไม่ได้ยินเลยนะ
น้าหูฟังอยู่ไหนอะ
แล้วมันจะต่อหูฟังได้ไงหูมันไม่ได้ติด
เออ เฮ้ยมันหายไปหูนึงอะแป๊บนึงนะคะหาหูหาหูฟังแป๊บนะคะ
เกือบแล้วแอปเกือบขึ้นเทรนด์ เนยเป็นเคโป๊แตกเจอคอมเมนต์แฟนคลับบอกว่าอยากเห็นพี่เนยทำผมทรงสาวออฟฟิศค่ะ
อุ้ยเจอคอมเมนต์ว่าอยากเห็นปันทำด้วยค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องเคสกันค่ะ กินอะไรคะ
ข้าวหมูทอดค่ะ สั่งจากไหนคะเนี่ย
สั่งจากไหน
แก๊ปค่ะ
โอ้ย โหดีเลยขนาดนั้นน่ะแล้วเดี๋ยวเราจะกินขนมหวานใช่ไหมคะน้องปันสั่งจากไหนคะ
แกร็บค่ะ
โอ้ชีวิต
ชีวิตจริงก็มีแกร็บนะคะ
ขาดแก๊ปไปฉันจะอยู่ยังไง
โอมจงรักจงหลงจงรักจงหลง เคยฟังเพลงปะ โอมจงรักจงรักจงรักนั่นแหละ
เกิดไม่ทันอ่ะเคส ขอให้ชนะจังเก้นโหยากมากเลยค่ะ เคสลองเป่าพี่ไหมหนึ่งสองสาม
เมื่อกี้หนู
เอาโนทีหลังโนทีหลังเออ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ทำไมเดินหนึ่งสอง เอาใหม่ค่ะกลับหนึ่งสองสาม
พี่เนยอ่ะ
ขำแบบ
มาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม มาหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม หนูว่าหนูแพ้แล้วอ่ะ
ทุกคนคะปันกำลังจะเลอ ปันเอาจริงเหรอ ตอนแรกคือจอบปันอย่างนี้ วันนี้นะคะเราจะมาโชว์กินคุกกี้นะคะ บีดชิมครีม
จุ่มนม
จุ่มนมไม่มีนมให้จิ้ม
โอ้ย
เออหมายถึงไม่มีนม ไม่มีนม
มี
หมายถึงว่าไม่มีนม
เอาแล้วพี่เอาแล้ว
เอาแล้ว เมื่อไหร่ปันจะมา เพราะว่าพี่จะได้เตรียมเก็บทุกโม moment เพื่อไปรอปัน จะได้
หวาน
หวาน
หวาน เปรี้ยว โอ้เหมือนกินน้ำตาลเลย
อย่าหลุดนะ ปันมันเก็บหมดเลยอ่ะ มีไหมคนอื่นไหมลองเคสเคสมีไหม
เคสเหรอไม่ค่อยเห็นเคสไม่ค่อยไลฟ์หรือเปล่า
ไม่แอมไลฟ์ของมันอย่างเงี้ยมันไม่พูดนะ
ไม่พูดเลยอ่ะ
หนูไลฟ์กับคนอื่นตลอดไง
อ๋อ
หากิจกรรมทำ
ทำอะไรดีอ่ะ
อะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะทำที่ไหนอ่ะ
ทำขนมทำขนม
อ๋อ
โอเคค่ะ
ขนมอะไรอ่ะ พี่ปานเขาถามหนูว่าหายป่วยหรือยัง
ลองไอให้เขาฟังดิเมื่อกี้
ลองไอให้เขาฟังทีหนึ่ง
ทุกคนดูกินแก้กรรมหรือยัง
ก็ไม่รู้อ่ะ กินแก้กรรมคืออะไร
เอ้ย
รายการวีกับพี่ติช่า
อ๋อ อ๋อดูดูพี่วีเป็นคนจังหวัดอะไรแต่พี่ไม่รู้นะว่าวีเป็นคนนครราชสีมาอยู่ไต้หวันอะไรเงี้ย
ไม่รู้
โอ้โห
ไม่ใช่เหรออ้าวไม่ใช่เหรออ้าว
ไม่ใช่
แล้วเราเป็นคนอะไรนะ
เพราะเป็นคนจีนแล้วก็ย้ายไปอยู่ฮ่องกงใช
เออนั่นแหละมันดูเป็นแนว่แนวนั้นน่ะปันแพ้มิวนิกปันแพ้หลายคนเลยนะฟอนปันก็แพ้อะเสียงก็อ่อนเหมือนกันนะพี่ก็ขี่หลังปันเหมือนกันไม่เห็นปันเสียอาการนี้เลยอะปันทำหน้าอย่างเงี้ย
ใช่ ปันก็
ทำหน้าอย่างงี้ใส่อะ
ฉันแพ้เธอทุกทาง โอมิวนี้ โอตาปะ
โอมิวนิก
หนูก็เห็นเห็นรูปฟอนต์ขี่คอพี่ปันก็อยู่กันหลายคน
ขี่คอเลย
เอ้ยกีฬากีฬาพี่ปันแล้วก็อยู่กันหลายคนมิวนิกก็อยู่พี่ก็มิวนิกดูพี่ปันเธอสิแล้วแบบว่าก็เลยบอกว่าถ้าเป็นมิวนิกพี่ปันไม่กล้าหรอก แล้วเมื่อกี้ก็พูด
อ่อนเลยอ่อนละทวย
โอ้
เฮ้ยเป่าผมกันไหม
ได้ โอ้
ตรง
ตดอ่ะ
สามทุ่มเลยเหรอสามทุ่มรีแอร์ป่ะ
เคสพูดหน่อยพูดนิดนึงแล้วพูดแล้ว
แต่มันกินชาแล้วเหมือนกัน
เคสแนะนำตัว
เคสส่งลิงสามครั้งคงเข้าที ทุกคนอยากให้เคสพูดคำว่าอะไรคะ
อะไรนะ
เคสไลฟ์อยู่ปะเนี่ยเคสไลฟ์อยู่ปะเนี่ย
เคสพรุ่งนี้สอบแล้วขอกำลังใจหน่อยไป
เออค่ะ
ตั้งใจอ่านหนังสือนะคะ
อุ้ย พี่เคสอ่ะ
ไม่เบาไม่เบาเหมือนกันนะ
เขาบอกว่ามิวนิกพูดโอชิเบะบน stage
อุ้ย
เฮ้ย
พี่รักเขาไหม
ล้มทั้งยืน
นางงามแต่มินิพี่ปันน่ะ
พี่ปันเหลวลงนั้นเลย
ปันอย่างนี้เลยมันนี้สิ
พี่เนยพี่เนยพี่มินกับหนูใครเจ้าชู้กัน
อืม ไม่ทำไมสายตา
เคสว่าไง
หนูว่าพี่มิน
วายวาย
ฉันสูงวิ่งสังหังคงอะไรนะ
คงเข้าที
เข้าที่เหรอ
คงเข้าที
อ๋อเข้าสักที
คงเข้าทีแบบเออเข้าทีอ่ะแบบว่ามันแบบ
พี่เนย
เฮ้ยมึง get
ปวดหัวปวดหัวไม่เข้าใจเลยอ่ะน้องเนยงงน้องเนยไม่เข้าใจ
น้องเลย reaction คนแรกเลย เอาน่าโตโตกันแล้ว
ชุดงานแจ็คเก็ตใครปังสุดเลือกไม่ได้เลยอ่ะมันคาดไม่ถึงแต่ละคน
โดยเฉพาะบี แต่ในนี้ไม่ได้มีใครแบบไทยเป็นคำประยุกต์นะส่วนมากก็เป็นไทยแบบไทยอะไรอย่างเงี้ย
ของหนูก็ประยุกต์
ออกเสียงได้
กำลังจะพูดกำลังจะพูดอะไรกัน
อย่างเงี้ย ไลฟ์พวกเราต้องเขียนว่า สามสิบบวก
แต่ละเรื่องนี่ โตขนาดนั้นเลยเหรอ
ว่างเหรอ
ออกหมดนะ
ต้องกินให้หมดคนทำเขาจะคิดยังไงเขาเสียใจนะ ผลไม้อีกอ่ะพี่ลองคิดดูคนที่เขาไม่ได้
รอยยิ้มเกษตรกรที่เราเคยให้เขาไป เขากินอะไรกินไม่หมดเขาน้ำตาไหล ปากดำแล้ว
น้องน้อง แล้วหนูจะทำอะไรพี่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบทำไมอ่ะไม่กินผลไม้ไม่กินกล้วยอ่ะ
กล้วยอะไร
มีกลิ่น
ไม่มีไม่ใส่กล้วย เป็นผลไม้หมดเลย
แต่ซะอีกก็เป็นผลไม้นะ
แข็ง
ก็อาจจะปั่นแบบไม่ใช่น้ำแข็งก็ได้
ไม่พี่ต่างปั่นน้ำแข็ง
รู้ได้ไงอ่ะ
ต่าง
เราอยู่คนละโลกกันแล้ว
ช่วยด้วย